<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
นิยายเรื่อง รักโคตรร้ายผู้ชายพันธุ์ดิบ ตอนที่สิบสอง ธารธาราตั้งใจจะมาหลบเลียแผลใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพแต่กลับไม่ราบรื่นเท่าที่ควรแถมมีแนวโน้มว่าเธออาจจะต้องหาโรงพยาบาลที่ใหม่เพื่อสังกัดเนื่องจากโรงพยาบาลที่เธอเพิ่งเข้าทำงานได้เพียงสองเดือนประสบปัญหาทางการเงินเข้าขั้นวิกฤตเพราะผลประกอบการในช่วงสามปีให้หลังขาดทุนหุ้นของโรงพยาบาลถูกเทขายในราคาถูกและมีข่าวว่าทางผู้บริหารจะยุบโรงพยาบาลหรือไม่ก็ขายโรงพยาบาลให้นายทุน นี่ฉันได้ข่าวแว่วๆมาว่าท่านผู้อำนวยการคนใหม่หล่อมากเลยนะแก พยาบาลสาวนางหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางตื่นเต้นก่อนที่เพื่อนอีกคนจะเอ่ยออกมาอย่างเยินยอผู้ที่ตกเป็นประเด็นสนทนา แง่ละเป็นหมอที่หล่อชาติตระกูลดีแถมยังเก่งเรื่องบริหารสุดๆหรอฉันอยากเจอบ้างจัง เออจริงๆแล้วฉันก็ยังไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ด้วยตาตัวเองหรอกว่าหล่อขนาดไหนได้ยินแต่สาวๆพยาบาลแผนกอื่นพากันเล่าต่อๆกันมาต้องถามหมอน้ำโน่น อ้าวน้ำไปเกี่ยวอะไรด้วยคะเนี่ย คนได้ยินแว่วๆถึงชื่อตัวเองทำหน้าเหวอ แหมไม่ต้องซีเรียสไปค่ะเราแค่จะถามหมอน้ำว่าท่านผู้อำนวยการคนใหม่หล่อไหมคะ ผู้อำนวยการคนใหม่ คุณหมอสาวทวนคำอย่างงงๆค่ะ โรงพยาบาลเรามีผู้อำนวยการคนใหม่งั้นก็แสดงว่าจะไม่ต้องยุบแล้วสิคะ คุณหมอสาวทวนคำพร้อมทำหน้าครุ่นคิดแล้วเอ่ยออกมาด้วยความยินดีในตอนท้ายเพราะเธอไม่ต้องไปหาสมัครงานที่ใหม่ ใช่ค่ะ หมอน้ำจำไม่ได้หรอคะ ในห้องประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โอ้ โทษทีค่ะ พี่ก็ลืมไปว่าหมอน้ำพักร้อนพอดี ไม่เป็นไรค่ะ คุณหมอสาวส่ายหน้าน้อยๆ พร้อมคลี่ยิ้มบางๆ ก่อนที่พยาบาลจะเอ่ยเล่าถึงกิตติมศักดิ์ของผู้อำนวยการคนใหม่ที่ได้ยินได้ฟังมาด้วยท่าทางเพ้อฝัน หลังจากนั้นไม่นาน พยาบาลที่ประจำอยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็เดินมาหาทานทารา แล้วเอ่ยแจ้งอย่างเป็นงานเป็นการ ท่านผู้อำนวยการคนใหม่ เชิญหมอน้ำเข้าพบค่ะ เรียกน้ำหรอคะ เธอทำหน้าเหลอหลา พูดถึงก็เรียกหาเลย มันจะแปลกไปไหม ก่อนที่ทานทาราจะมองหน้าผู้มาแจ้งข่าวอย่างงงๆ พลางชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ใช่ค่ะ คุณหมอสาวทำหน้ายุ่งเหยิง เพราะนึกไม่ถึงว่าอยู่ๆท่านผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงพยาบาลจะเรียกเธอเข้าพบด้วยเรื่องใด ความคิดสระตะที่กำลังตีกันให้วุ่นในสมอง เป็นอันต้องยุติลง เมื่อประตูลิฟต์ที่เธอโดยสารมายังชั้นสูงสุดเปิดออก หลังจากเดินมาหยุดลงตรงหน้าห้องที่มีป้ายตำแหน่งสูงสุดของโรงพยาบาลติดหราอยู่เหนือระดับศีรษะ ทานทาราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วยกมือขึ้นเคาะประตู เคาะประตูไปสามครั้งติดๆแต่เจ้าของห้องกลับเงียบกริบทำให้คุณหมอสาวยืนหันรีหันขวางขณะครุ่นคิดว่าจะเอายังไงดีเลขาหน้าห้องก็วิ่งมาพอดีเจ้าของร่างตุ้ยนุ้ยกล่าวขอโทษขอโพยที่ให้รอพอดีว่าหล่อนต้องลงไปติดต่อเรื่องเอกสารที่แผนกบัญชีให้เจ้านายอย่างเร่งด่วน ท่านคะหมอน้ำมาแล้วค่ะ เชิญ เสียงที่เล็ดลอดผ่านอินเตอร์คอมมากระทบโสตประสาททำให้คุณหมอสาวตัวแข็งทื่อทำไมเสียงของเจ้านายคนใหม่ถึงได้ฟังดูคุ้นหูเสียเหลือเกิน ความสงสัยของเธอเป็นอันต้องพับเก็บไว้เมื่อเลขาสาวใหญ่กล่าวเชิญพร้อมผายมือไปยังประตูห้องทำงานของผู้อำนวยการคนใหม่ทานทาราคลี่ยิ้มบางๆให้อีกฝ่ายแล้วผลักประตูให้เปิดอ้าก่อนจะค่อยๆแทรกตัวเข้าสู่ภายในห้องทำงานโอ่โถงซึ่งถูกตกแต่งด้วยโทนสีเทาหม่น ขาเรียวพาร่างระหงในชุดทะมัดทะแมงมาหยุดลงตรงหน้าโซฟาทันใดนั้นภาพตรงหน้าก็ทำให้เธออ้าปากค้างเมื่อเห็นเต็มสองตาว่ามีคนกำลังนัวเนียกันอย่างไม่อายฟ้าอายดินแล้วในวินาทีที่ได้เห็นหน้าฝ่ายชายเต็มๆคุณหมอสาวก็ปล่อยให้โทรศัพท์ในมือหล่นลงกระแทกพื้นพรมอย่างจัง เสียงที่ดังขึ้นทำให้สองร่างซึ่งกำลังนัวเนียกันอยู่ผละห่างทันควันจากนั้นทั้งคู่ก็หันมามองผู้ที่เข้ามาขัดจังหวะอย่างไม่สะทกสะท้านเป็นเขาจริงๆด้วยปรเมศจิรกุลผู้ชายที่ยังฝังอยู่ในใจเธอไม่มีวันลบเลือนส่วนหญิงสาวที่กอดรัดกับเขาเมื่อสักครู่นี้กลับไม่ใช่หมอกีรติแต่เป็นแพทย์หญิงพิมาดาหรือหมอแพมที่สาวๆพยาบาลแผนกสูตินรีเวชของโรงพยาบาลเก่าเคยเล่าให้ฟังว่าแรงขนาดไหน เออ ถ้าไม่สะดวกดิฉันจะมาพบทีหลังแล้วกันนะคะ ทันทีที่ควานหาเสียงตัวเองเจอคนที่รู้สึกว่ามาอยู่ผิดที่ผิดทางก็ทำท่าจะหันหลังวิ่งออกจากห้องทว่าพิมาดากลับกระชากแขนรั้งไว้แล้วกระซิบอย่างริษยา อย่าคิดนะว่าเขาจะจริงจังกับเธอ เห็นพี่มาดาเดินกระแทกเท้าออกไปจากห้องด้วยความหงุดหงิดทานทาราก็ตั้งใจจะออกไปบ้างทว่าคนที่นั่งเอกเขนกทำหน้านิ่งกลับเอ่ยเสียงเข้มออกคำสั่งเสียก่อน กลับมาเดี๋ยวนี้นะทานทารา น้ำคำประกาศสิทธิ์ของผู้ชายเอาแต่ใจทำให้เท้าเรียวชะงักลงในบัดดลทานทาราหลับตาเม้มปากกำหมัดแน่นด้วยความคับข้องใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ โอ๊ย ทำไมเธอหนีไอ้ผู้ชายใจร้ายนั่นไม่พ้นเสียที มันเป็นเวรกรรมอะไรของเธอ ที่สุดคุณหมอสาวก็จำต้องเดินกลับมา ยืนกุมมืออยู่ต่อหน้าจอมเผด็จการ หัวใจดวงน้อยเต้นโครมคราม เมื่อแลเห็นแวบหนึ่งว่าไอ้คนหน้าตายทำตาวิบวับ มานั่งนี่ คนชอบสั่งเอ่ยเสียงเข้มพลางตบลงที่ต้นขาของตัวเองและคำสั่งเผด็จการนั้นก็ทำให้คุณหมอสาวยืนกุมมือแน่นแล้วเอ่ยปฏิเสธตะกุกตะกัก เออยืนแบบนี้ก็ได้คุยไม่นานไม่ใช่หรอ กูบอกให้มานั่งนี่ นอกจากจะไม่ตอบคำถามของเธอในท้ายประโยคพ่อเจ้าประคุณยังเอ่ยย้ำในสิ่งที่ตนต้องการด้วยน้ำเสียงวางอำนาจจนหน้าหมั่นไส้ พูดไม่เพราะกูมานี่ในฐานะลูกน้องมึงนะโว้ย ทนไม่ไหวคุณหมอสาวก็แหวใส่อย่างเหลืออด มึงเป็นเมียไม่ใช่ลูกน้อง คราวนี้เขาขึ้นเสียงสวนกลับอย่างฉะฉานเล่นเอาคนฟังทำหน้าไม่ถูกแต่ไม่นานก็โต้กลับด้วยถ้อยคำที่เขาเคยตอกใส่หน้า เออแหกปากเข้าไปไหนว่าไม่อยากให้ใครรู้ไง ช่างแม่งมันสิวะมานั่งนี่ ปรเมศเอ่ยอย่างไม่แยแสแล้วออกคำสั่งพร้อมบุ้ยปากมาที่ตักตัวเองอีกคราทว่านอกจากจะไม่วิ่งแจ้นไปหาทานทารายังตอบเสียงแข็งๆไม่ กูสั่งให้มึงมานั่งนี่ถ้ายังดื้ออยู่ละก็พ่อจะลุกไปจับกดแม่งมันตรงนั้นเลย คนที่กำลังจะหมดสิ้นความอดทนลงไปทุกขณะจิตเค้นเสียงกระด้างเจือดุดันคาดโทษ ที่สุดทานทาราก็ต้องเม้มปากเดินไปหาไอ้คนจอมบงการทว่ายังไม่ทันจะได้นั่งลงบนโซฟาอย่างที่ตั้งใจเขาก็กระชากเธอลงไปนั่งบนตักแล้วดูดที่ลำคอระหงแรงๆเหมือนแวมไพร์กระหายเลือด มึงจะทำบ้าอะไรเนี่ย คนที่พยายามเอนตัวหนีทำหน้าตื่นตื่น เช็คของ คนของขาดตั้งแต่เมียหนีมาเอ่ยสั้นๆพร้อมกวาดตามองของอย่างหมายมาดก่อนจะตวัดลิ้นออกมาเลียริมฝีปากด้วยท่าทางเหมือนจิตนิดๆทำเอาคนที่นั่งคร่อมอยู่บนตักกว้างแทบผวาเฮือก ถ้าจะเรียกกูมาทำอย่างนี้ก็ปล่อยเสียเวลากูจะกลับไปทำงาน คุณหมอสาวที่รู้ว่าตัวเองพลาดหลงกลอีกฝ่ายอย่างมหันต์ขืนตัวออกจากอ้อมกอดอุ่น ไม่ปล่อยมีอะไรไหม นอกจากจะไม่ทำตามความต้องการของคนที่หนีเข้ามาแล้วปรเมศยังลอยหน้าเอ่ยอย่างกวนๆได้ชวนหมั่นไส้เป็นที่สุด เอ๊ะมึงนี่มันเป็นผู้อำนวยการยังไงถึงได้กักขังหน่วงเหนี่ยวลูกน้องเอาไว้แบบนี้ เจ้าของน้ำเสียงโกรธขึงเอ่ยตำหนิพร้อมทำท่าฮึดฮัดด้วยความคับข้องใจ ลูกน้องที่ไหนเนี่ยเมียต่างหากเมียที่ชอบมาขัดจังหวะเวลาที่ผัวอยู่กับผู้หญิงคนอื่นจนผัวค้าง นอกจากจะพ่นวาจาแสดงความเป็นเจ้าของคนหน้ามึนยังโบ้ยความผิดบ้าบอให้เธออย่างหน้าตายและนั่นก็ทำให้ทานทาราโมโหจนตัวสั่นเทิมขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน ไอ้คนบ้าถ้ามึงค้างนักก็ไปช่วยตัวเองในห้องน้ำนอน เรื่องอะไรกูจะใช้มือตัวเองจัดหนักมึงเสียวกว่าตั้งเยอะ คนถูกด่ายักไหล่ทรงพลังแล้วจงใจก้มลงกระซิบเสียงห้าวเจือแหบจากนั้นก็กดจูบหนักๆลงตรงซี่แก้มนวล อย่ามายุ่งกับกูถ้ามึงค้างจนทนไม่ไหวก็ไปเรียกหมอแพมกลับมาซะ คนถูกเรียกมาคลุกวงในโดยเฉพาะยกมือดันหน้าหล่อๆที่ยังคงมีอิทธิพลต่ออัตราการเต้นของหัวใจออกห่างแล้วเค้นเสียงสั่นระริกไล่ตะเพิดดวงหน้าสวยสะพรั่งงองำทำให้เขานึกอยากจะจูบให้ขาดใจกันไปข้าง หมอแพมน่ะกูเอาตอนไหนก็ได้แต่เมียที่คอยหลบหน้าผัวอย่างมึงนานๆเจอทีต้องจัดให้หนักๆจะได้เลิกดื้อกับผัว ปรเมศสวนกลับอย่างมันเขี้ยวพร้อมคาดโทษด้วยเสียงเข้มๆไม่ยอมปริปากอธิบายว่าเขากับพี่มาดาไม่ได้มีอะไรกันเกินเลยไม่เคยเลยสักครั้งและที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ก็แค่อีกฝ่ายกระโจนเข้ามากอดในจังหวะที่เขาตั้งตัวไม่ทันแต่ครั้นรู้ว่าเธอมาพอดีเขาเลยจงใจปล่อยเลยตามเลยให้เมียเห็นเพื่อหวังให้เมียหึงซึ่งถ้าคิดไม่ผิดก็เหมือนว่ามันจะได้ผลซะด้วย คนนิสัยไม่ดี คนนิสัยไม่ดีที่มึงแอบโหยหาน่ะสิ ในตาคมดุเป็นประกายขัดกับสีหน้าไร้ความรู้สึก กูไม่ได้โหยหาคนหลงตัวเองอย่างมึง ทานทาราเชิดหน้าสวนกลับเสียงแข็งๆทว่าพ่อคนช่างแกล้งใช้การโอ้โลมปลุกเร้าไฟสวาทในกายสาวเท่านั้นแหละร่างบางก็ถึงกับเกรงอย่างน่ากระดากอาย ไม่ได้โหยหายังไงแค่ผัวกอดและสีนิดหน่อยก็ถึงสั่นเป็นเจ้าเข้าเชียวนะ คนขวานผ่าซากปากไม่มีหูรูดไม่เอ่ยเปล่าแต่ยังคงปลุกเร้าอารมณ์ของอีกฝ่ายต่อเต็มอัตราศึก อย่าอย่ามึงหยุดแกล้งกูแล้วไปหาหมอแพมซะอืม ทานทาราสะดุ้งเฮือกชีพจรดีดตัวตุบๆแข่งกับจังหวะการเต้นของหัวใจขณะเค้นเสียงห้ามปรามกระท่อนกระแท่น ปรเมศไม่รอช้ารีบจัดการปลดกระดุมเสื้อของเธอแล้วเล้าโลมด้วยชั้นเชิงที่เหนือกว่าอยู่เป็นนานกว่าจะถ่ายถอนใบหน้าออกมาฉีกยิ้มหวานบาดใจ หมอแพมน่ะเขาอยากกินกูแต่กูอยากกินมึงและคนที่กูอยากกินก็มีแต่เมียอย่างมึง ชายหนุ่มกระซิบเสียงพร่าเจือกระเซาและเตรียมตั้งท่าจะล้วงมือเข้าไปใต้กระโปรงตัวสวยแต่ทว่าก็ถูกทานทาราตะปบมืออันซุกซนเอาไว้เสียก่อนพร้อมเอ่ยเสียงสะท้าน กูไม่ใช่เมียมึง หุบปากแล้วถอดเสื้อผ้าออกทุกชิ้นซะดีๆจะได้รู้ว่าทำไมกูถึงเรียกมึงว่าเมีย ปรเมศเค้นเสียงกระด้างออกคำสั่งอย่างเอาแต่ใจคำปฏิเสธที่แม่ตัวดีกล้าเอ่ยออกมาว่าไม่ใช่เมียเขาทำให้เขาของขึ้นจนนึกอยากสั่งสอนคนหัวดื้อให้ร้องครวญครางใต้ร่างเสียเดี๋ยวนี้ ก็บอกแล้วไงว่ากูเป็นลูกน้องมึงและมึงก็ไม่ควรมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้กับลูกน้องตัวเอง หลังจากจับสาบเสื้อทบเข้าหากันทานทาราก็หาทางประวิงเวลาถ้าสบจังหวะเธอจะรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เลยเชียว ลูกน้องที่ไหนเมียต่างหากล่ะ คนหน้าตายเอ่ยออกมาทื่อๆแววตาสื่อความหมายลึกซึ้งที่ส่งมานั้นทำให้เธอใจเต้นผิดจังหวะทว่าความขัดเขินที่ถูกอีกฝ่ายย้ำว่าเธอเป็นเมียกับอันตรธานไปในชั่วพริบตาทานทาราทำหน้าบึ้งเมื่อกระวัดคิดไปถึงถ้อยคำที่เขาต่อว่าเธอในวันที่พาบุปผาสวรรค์มาฝากครรภ์ ไหนมึงบอกว่าห้ามแพร่งพรายเรื่องบ้าๆไงวะ เรื่องบ้าๆที่มึงว่าน่ะเรื่องไหนทำไมกูไม่เคยพูด คนหน้าตายย้อนอย่างซื่อๆทว่าแววตากลับพราวระยับจนหน้าหมันไส้นี่ไอ้คนบ้าผีเข้าหรือไงถึงได้มีแก่ใจมาหยอกเย้าเธออย่างอารมณ์ดีแต่กวนประสาทสุดๆแบบนี้ ก็เรื่องนั้นไง คนที่กำลังถูกไล่ต้อนให้จนมุมด้วยฝีมือของตัวร้ายตอบโต้ด้วยท่าทางฮึดฮัดขัดใจทว่าใบหน้ากระจ่างใสกลับมีรอยเลือดฝาดปรากฏด้วยกระดากอายที่ต้องเอ่ยออกมาตรงๆอ๋อเรื่องที่เราได้เสียเป็นผัวเมียกันนะหรอ คนที่เพิ่งนึกขึ้นได้แซงเอ่ยเสียงดังส่งผลให้คนฟังตัวเกรงหน้าแดงซ่านกับน้ำคำหำหามก่อนจะทำเสียงดุดุห้ามปราม เบาๆหน่อยสิไอ้คนบ้านี่เดี๋ยวใครก็มาได้ยินกันพอดี ได้ยินก็ช่างหัวมันสิกูไม่แคร์ คนที่ก่อนหน้านี้เคยสั่งให้เธอห้ามบอกใครเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่มาบัดนี้กลับเอ่ยอย่างไม่เดือดเนื้อร้อนใจจนหน้าหมั่นไส้ แต่มึงเป็นคนบอกเองนะว่าห้ามกูบอกใครอย่ามากลับคำง่ายๆแบบนี้สิ ก็กูอยากกลับคำมีอะไรไหม ปรเมศลอยหน้าเอ่ยรวนหน้ากวนๆที่อยู่ใกล้แค่คืบทำให้ทานทารานึกอยากจะยกมือข่วนให้ลายพร้อยหมดหล่อเสียเหลือเกิน พูดอะไรรู้จักเกรงใจคู่มั่นตัวเองบ้างนะหมอกีรติน่ะลืมไปแล้วหรือไง น้ำเสียงคล้ายแง่งอนทำให้เขาอมยิ้ม หึงหรอหึงก็ดีสิดีใจจังที่เมียหึง พ่อเจ้าประคุณยังมีหน้ามาล้อเลียน ไม่ได้หึงแต่เขาเป็นคู่มั่นมึงจริงๆไม่ใช่คู่มั่นแค่ว่าที่แต่มึงเป็นเมีย เขาเอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำทำให้คนที่ถูกเรียกว่าเมียอดหน้าแดงด้วยความกระดากอายไม่ได้และความเป็นธรรมชาติของเธอก็ทำให้เขาร้อนรุ่มไปทั้งสัพพางกายไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนทำให้ปรเมศเกิดอารมณ์ตั้งแต่ยังไม่ทันจะได้เล้าโลมนอกจากเธอ มึงเป็นเมียและมึงก็สำคัญกว่าเข้าใจไหมหืม ชายหนุ่มโน้มใบหน้าเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเล็กๆก่อนจะอ้าปากงับติ่งหูไวต่อสัมผัสอย่างยั่วเย้าทำเอาคนไม่ประสาสะท้านไปทั้งกายส่วนหัวใจดวงน้อยนั้นก็เต้นไม่เป็นสัมเพราะคำว่าสำคัญกว่าที่หลุดออกมาจากปากหยาก ก็บอกแล้วไงว่ากูไม่ใช่เมียมึง เจ้าของใบหน้าแดงระเรื่ออุบอิบค้านไม่เต็มเสียงมากนักก่อนจะหลุดอุทานและอ้าปากค้างเมื่อคนที่ดูใจเย็นเมื่อสักครู่เปลี่ยนมาสวมบทโหดด้วยการลงมือฉีกเสื้อเชิ้ตของเธอจนกระดุมหายไปทั้งแถบ ปากแข็งแบบนี้เดี๋ยวกูจะทั้งตอกและย้ำหลายๆครั้งเอาให้จำขึ้นใจ ปรเมศกระซิบคาดโทษเสียงพร่ากระเซาแล้วตะโบมจูบคนที่กำลังจะอ้าปากบริพาท พ่อหนุ่มคลั่งรักบทขยี้เรียวปากสีกุหลาบอย่างดุดันและคนดิบเถื่อนด้วยความโหยหาที่สั่งสมมาเนิ่นนานโดยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะต่อต้านด้วยการทุบตีอกกว้างพัลวันทนรำคาญไม่ไหวก็รวบมือน้อยๆนั้นไว้เหนือศีรษะได้รูป นี่คือบทลงโทษของคนที่กล้าหนีผัวมา คนที่ไม่ได้ใหญ่แต่ตัวก้มลงพูดเสียงกระเซาแล้วจัดการบรรเลงดีดสีตีเป่าบทรักอันเร่าร้อนดั่งเปลวเพลิงพิศวาสให้อย่างเต็มรักไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบชนิดที่ทำเอาทานทาราถึงกับสลบเหมือดไปเลยทีเดียว